วันนี้เราพามาแนะนำรถกระบะตอนเดียวเป็น Hilux Revo ล้วนๆ แตกต่างกันที่เครื่องยนต์และปีผลิตแต่ลักษณะในการบรรทุกเหมือนกันก็คือลงเพลาเสริมแหนบเสริมโช้คเสริมคอกเปลี่ยนแม็กจัดส่งนะเรามาเริ่มรับชมกันนะครับวันนี้เรามารีวิวกันจุใจเลยนะครับเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งจะเสร็จสรรพเริ่มต้นที่สีเทานะครับอันนี้สีเทาที่เป็น 2022 นะครับ 2022 เรามาดู ภายในกันอันนี้คือความพิเศษรถคันนี้ต่อพ่วงเพิ่มเติมอุปกรณ์ยกดัม อันนี้นะครับเดี๋ยวเรายกกันให้ดูเลยนะครับ ก็ ระดับนี้นะครับขึ้นสุดแล้วก็ลงนะครับเดี๋ยวตอนลงนะครับตอนแรกผมมองนะครับพอดีมีอยู่2คัน ในรถเดียวกันที่ออกแบบมาคล้ายๆกัน ผมดูไม่ออกนะครับต้องมายกดัมนะครับอันนี้ก็เสริมอะไรบ้างนะครับที่แจ้งไปก็คือได้ ดัมนะครับดัมได้คอกเหล็ก แซมเลด ล้อคู่หลังเป็นล้อแม็ก คู่หน้า เปลี่ยนแม็ก18ให้ใหม่นะครับ ต่อมาก็เป็นเครื่องยนต์ 2.8 เหมือนกันอันนี้แต่ว่าจัดทรงนะครับก็เป็น standard นะเดี๋ยวเราพาดูด้านหลังรอบเดียวเลยเดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าก็จะได้นะครับล้อแม็ก18นะครับเหมือนกันทุกคันเลยนะครับทั้งล็อตเลย แม็ก18ยางใหม่นะครับจัดให้ใหม่เลยนะครับแล้วแต่แตกต่างอันนั้นก็ลายคล้ายเวลอันนี้ก็นะครับ CE 28นะครับก็ขอบ18นิ้ว ตัวนี้ได้คอกใหม่นะครับเป็นคอกเหล็กคอกใหม่ นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเดอคันแรกนะครับเรามี3สีให้ครบเลยนะครับกับรีโวนะครับเทาเข้มนะครับบรอนซ์เงินแล้วก็นะครับต่อมาด้วยสีขาว คันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวล็อตนี้จะเป็นหน้าใหม่นะครับปี 2020 ขึ้นเลยนะครับ 2020 นะครับสีเทา 22 นะครับสีบอล 2020 นะครับเดี๋ยวเราดูทีละคันเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เข้าใหม่นะครับ คันนี้ก็ 2022 นะครับ 2022 2022 เนี่ยนะครับ จะเป็น แมนนวล6 speed นะครับในเครื่องยนต์ 2.8 นะครับเดี๋ยวในนี้จะมีแตกต่างอยู่คันหนึ่งนะครับผมดูเมื่อเช้าแวบๆนิดเดียวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับเดี๋ยวพาดูแต่นี่ 2.8 ปี 22 นะครับก็เป็น 6 เกียร์ ตัวนี้นะครับ ก็ 2.8 นะครับ 2.8 2.8 ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูปีกันนะครับไล่ดูเลยนะครับรถ 10 คันวันนี้ที่เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้ 2021 นะครับก็ 2.8 2.8 ตัวนี้ 2021 จะเป็นเกียร์ manual นะครับ 6 speed ด้วยนะครับได้ manual 6 speed ตัวนี้นะครับ แม็ก 18 นะครับ แม็กอะไรนะครับเนี่ย SSR เหมือนกันเลยนะครับ2คันนี้นะครับ SSR เหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นคู่แฝดกันไป 2021 นะครับ ตัวนี้ก็ 2021 2021 เกียร์ manual 6 speed เหมือนกันนะครับนี่คันนี้เจอละนะครับอันนี้ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับสีขาวคันนี้จะแตกต่างจากพวกนะครับแต่ว่าได้โฉมเดียวกันนะครับ ได้หน้าตาหน้าหมูเหมือนกัน 2020 นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ 2.4 นะครับคือคันเดียวในล็อตเลยนะครับ 2.4 2.4 ก็ได้เครื่องยนต์เพียง 150 แรงม้านะครับถ้า 2.8 ที่เป็นเกียร์ manual 5 speed ก็จะเป็น 170 นะครับ แต่ตัวไหนที่เป็นเครื่องยนต์เป็น 6 speed นะครับ 6 speed จะได้เครื่องยนต์ที่เป็น 204 แรงม้านะฮะเนี่ย170 แรงม้าตัวนี้ 2020 2.8 สีขาวอันนี้แม็ก 2 คันคู่นี่จะเป็นแม็กเวลนะครับแม็กเวลนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 คันแล้วนะครับอันนี้คันที่ 8 นะครับคันที่ 8 ตัวนี้ก็เป็น 2.8 นะครับ 2.8 2.8 ในปี 2021 ก็ยังเป็น 170 แรงม้าเกียร์ manual 5 speed นะครับ ตัวนี้ก็ 2.8 นะครับในปี 2020 นะครับตัวนี้เรานำมาประกอบให้เองนะครับอันนี้เป็นรถตัวเปล่า สังเกตจากคอกนะครับใหม่ แล้วก็ทรงนะครับท้ายจะโด่งนะครับอันนี้เราไม่ได้จัดทรงโหลดนะครับแต่ว่าเรา มาประกอบให้ตัวนี้ก็ 2020 2.8 เกียร์ manual 5 speed นะครับอันนี้ 5 speed ก็ได้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ อันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนี่คันสุดท้ายคันนี้ก็เครื่องยนต์ 2.8 ปี 2021 ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual 5 speed เหมือนกันนะครับเกียร์ manual 5 speed ราคานะครับ อยู่ที่นะครับทั้งล็อตเลย 449,000 บาทนะครับถึง 499,000 บาทนะครับ ยกเว้นตัวที่ยกดัมนะครับยกดัม2022 จะเป็น 559,000 บาทนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านท้ายนะครับมา จะดูทีละคันเลยนะครับอันนี้รถทุกคันยกเพลาหมดนะครับเปลี่ยนเป็นเพลาลอยหรือว่าเพลาที่ ลูกปืนใหญ่รับน้ำหนักได้มากกว่านะครับเดี๋ยวดูช่วงล่างแต่งกันไปทีละคันเลยนะครับสีเทาเข้มนะครับเครื่อง 2008อันนี้สีบรอนซ์เงินเครื่อง 2008 เหมือนกันนะครับอันนี้ปี 2020 อันนี้เรานำมาประกอบใหม่ ได้โช้คใหม่นะครับได้หนึ่งคู่เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าได้แหนบใหม่เพลายกใหม่ คันนี้นะครับพิเศษ ในรถนะครับคันนี้จะเป็นเพลาของเพลาโปรนะครับเพลาโปร อันนี้ก็จะต่อ เบรกมือให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีเบรกมือด้วยนะครับอันนี้เพลาโปรติดตั้งจากเจ้าของเดิมมานะครับคันนี้ ก็ ติดตั้งจากเจ้าของเดิมมานะครับอันนี้ก็นะครับเป็น เพลาลอยนะครับเหมือนกันนะครับรถทุกคันนะครับคู่หน้าเป็นแม็ก18นะครับคู่หลังนะครับเป็นเพลาลอย ยางมิชลินนะครับเป็นยางใหม่ทุกคันนะครับแต่ว่าจะเป็นยางปี 2022 และ 2023 นะครับอย่างคันนี้ก็ได้ปี 2023 แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับล้อจะเป็นขอบ 14 นิ้วนะครับที่เป็นกระทะนะครับกระทะผ่านะครับ แต่ถ้าเป็นล้อแม็กนะครับก็จะเป็น 15 นิ้วคันนี้ ก็เครื่องยนต์ 2.4 อันนี้ 2.4 มาจาก เจ้าของเดิมนะครับอันนี้เจ้าของเดิม 2.4 นะก็เครื่องเล็กลงนิดนึงนะครับลูกค้าที่เน้นประหยัดมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับใน 10 คันที่เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับช่วงล่างเจ้าของเดิมติดตั้งมานะครับหรือว่ามาคู่ตัวรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะแยกนะครับให้ลูกค้าได้เห็นว่า ตัวไหนนะครับเราติดตั้งเพิ่มเติมหรือว่ามากับตัวรถอันนี้ก็มากับตัวรถนะครับอันนี้เป็นเพลาลอยแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ารถเนี่ย ปี 21 22 นะครับ 1-2 ปีเท่านั้นเองนะครับคันนี้ก็ติดตั้งมากับตัวรถ แต่ว่าความแตกต่างก็คือล้อกระทะอันนี้จะได้นะครับเป็นสีดำแต่ว่าเป็นขอบ 15 นิ้วครับอันนี้ก็ติดตั้งมาจากเจ้าของเดิมนะครับกับตัวรถหรือว่ามาคู่ตัวได้ทรงโหลดเดี๋ยวให้น้องพาดูด้านข้างอันนี้จะเตี้ยนิดนึงนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับตอนนี้ทรงโหลดก็กำลังมานะครับทรงโหลดนะคันนี้ก็ช่วงล่างนะครับที่เรา ยกดัมให้คุณลูกค้าได้ รับชมนะครับเมื่อต้นคลิปนี้นะครับคันนี้ก็ติดตั้งระบบไฮดรอลิกไว้ใต้ท้องนะครับแต่เป็นล้อแม็กนะครับครบเลยนะครับ4วงแล้วก็ลายคล้ายๆใกล้เคียงกันด้วยนะครับก็ตอนนี้นะครับมีเข้ามาใหม่นะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับได้เป็นสีขาวนะครับ5คัน ก็จะเป็น 2.41 คันนะครับที่รีวิวไปด้านต้นนะครับแล้วก็มีสีบรอนซ์เงินนะครับ2คันแล้วก็สีเทาเข้ม2คันแต่ว่าด้านขวามือของผมนี่จะเป็นตัวยกดัมนะครับก็ได้ครบเลยนะครับรีโวหัวเดียวนี่นะปัจจุบันนะหน้าหมูปี 2020 ขึ้นมานะครับถึง 2023 จะมีเทาเข้มมีบรอนซ์เงินและสีขาวนะครับ รถคอกของเราทุกคันนะครับก็ออกได้ทุกอาชีพรายได้พอไม่ต้องค้ำดูรถได้ที่ KRsmartCar สาขาราชบุรีสวัสดีครับ